หลังเจอพายุฝน เราจะพบเจอท้องฟ้าที่สดใสกว่าเดิมเสมอ สวัสดีครับเพื่อนๆของนายจันเจ้า ปัญหาและอุปสรรคเป็นเรื่องปกติที่ทุกคนต้องเจอ หันมาโฟกัสสิ่งดีๆ แม้เล็กน้อยแต่ละวัน เพื่อเพิ่มพลังจัดการวิกฤตกันนะครับ วันนี้ผมจะมาทำนายดวงดีประจำสัปดาห์ ให้กับชาวราศีกันย์และลัคนากันย์ก็ฟังด้วยได้เลยครับ การทำนายนี้มีผลระหว่างวันที่ สามถึงเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สัปดาห์นี้ของชาวกันย์คือช่วงเวลาของการยืนหยัดอย่างสง่างาม และการตัดสินใจด้วยสติและความมั่นคง ไพ่บอกว่า คุณอาจเจอกับสถานการณ์ที่ต้องใช้ทั้งความอดทน และเหตุผลควบคู่กันไป แต่พลังในตัวคุณตอนนี้แข็งแกร่งมากพอ ที่จะผ่านทุกอย่างได้อย่างมีศักดิ์ศรี เป็นสัปดาห์ที่คุณจะได้พิสูจน์ความสามารถของตัวเองอีกครั้ง และจะมีคนรอบข้างมองเห็นคุณค่าที่แท้จริงของคุณมากขึ้น พลังแรกของสัปดาห์มาจากไพ่ราชินีเหรียญ ไพ่แห่งความมั่นคง ความรับผิดชอบ และการจัดการชีวิตอย่างเป็นระบบ ไพ่ใบนี้บอกว่าคุณกำลังอยู่ในจุดที่สามารถควบคุมเรื่องงาน การเงิน หรือชีวิตประจำวันได้ดีมาก ความละเอียดรอบคอบของคุณจะกลายเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างความมั่นคงต่อไป ไพ่ยังหมายถึงการดูแลตัวเอง และคนรอบข้างด้วยความรักแบบมีเหตุผล เป็นพลังที่อ่อนโยนแต่มั่นคง เหมือนร่มเงาที่ทำให้ทุกคนรอบตัวรู้สึกปลอดภัย กลางสัปดาห์ไพ่เจ็ดไม้เท้าปรากฏขึ้น เป็นพลังของการต่อสู้เพื่อสิ่งที่คุณเชื่อ ไพ่ใบนี้อาจบ่งบอกถึงความท้าทายบางอย่าง หรือสถานการณ์ที่คุณต้องแสดงจุดยืนของตัวเองอย่างชัดเจน บางครั้งอาจต้องเผชิญคำวิจารณ์หรือการแข่งขันที่เข้มข้น แต่ไพ่กำลังบอกว่า คุณมีพลังเพียงพอที่จะยืนหยัดได้อย่างมั่นคง จงเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณทำ เพราะความพยายามในตอนนี้จะทำให้คุณก้าวขึ้นไปสู่จุดที่สูงกว่าเดิม เมื่อถึงปลายสัปดาห์ ไพ่ราชาดาบได้เข้ามาปิดพลังทั้งหมดด้วยความเฉียบคมและชัดเจน ไพ่ใบนี้สื่อถึงความเด็ดขาดและการคิดด้วยเหตุผลมากกว่าอารมณ์ คุณอาจต้องตัดสินใจบางอย่างที่สำคัญ หรือพูดในสิ่งที่ควรพูดเพื่อให้สถานการณ์เดินหน้า ไพ่ราชาดาบยังหมายถึงการควบคุมสถานการณ์อย่างมีสติ และการเป็นผู้นำด้วยปัญญา ไม่ใช่ด้วยอารมณ์ ถ้าคุณใช้เหตุผลเป็นหลักในช่วงนี้ ทุกอย่างจะคลี่คลายได้อย่างสวยงาม เมื่อรวมพลังของไพ่ทั้งสามใบ ราชินีเหรียญ เจ็ดไม้เท้า และราชาดาบ ไพ่ชุดนี้กำลังบอกกับชาวกันว่า นี่คือสัปดาห์ที่คุณจะได้แสดงพลังของความมั่นคงและปัญญา คุณจะสามารถจัดการทุกเรื่องได้อย่างมีระบบ แม้จะมีความท้าทายอยู่บ้าง แต่สุดท้ายคุณจะเป็นฝ่ายควบคุมกกเบือนได้อย่างเหนือชั้น ไพ่ยังย้ำให้เชื่อมั่นในคุณค่าของตัวเอง เพราะคุณไม่ได้ชนะด้วยโชค แต่ชนะด้วยความสามารถและความเข้มแข็งภายในอย่างแท้จริง ฝากติดตาม กดถูกใจ ส่งพลังงานดีๆ ให้คนข้างๆ หรือคอมเมนต์เล่าเรื่องราวดีๆ ของเพื่อนๆไว้นะครับ ที่สำคัญอย่าลืมรับพลังงานดีๆ จากนายจันเจ้าไว้ด้วยครับ สำหรับเพื่อนๆที่ถามถึงการทำนายแบบส่วนตัว เร็วๆนี้จะเปิดรับแล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับกำลังใจที่มอบให้กันมาเยอะมากครับ แล้วพบกันครับ